แค่ Blox Fruits เก่งอย่างเดียว ผมนี่แหละ Blox Fruits เก่งอย่างเดียวในคอม แต่ในนี้เล่นไม่เก่งเลย ผมว่าผมไม่ถนัด ผมไม่ถนัดเลย เกมนี้ผมถนัดแค่ Blox Fruits แค่นั้นแหละที่ถนัดอะ ผมไม่ค่อยเล่นเป็นนะ แต่เราก็ต้องเล่นให้คนดู เจอแล้วตามเจอสาย ใครที่ดูคลิปนี้ก็กดติดตามด้วยนะ ทำเหนื่อยมากกว่าจะได้เนี่ย เหนื่อยเหนื่อยแตกเลยอะ เหนื่อยแตกนะ ไม่เชื่อก็ดูสิผมเหนื่อยแค่ไหนอะกว่าจะฆ่าคนได้คนหนึ่งแค่ไม่ได้ฆ่าเลย โอ๊ย ก็ผมเป็นเก่งแล้วผมจะไม่เอาภาพ ทุกคนได้ยินเสียงพับเสียงอะไรก็ไม่รู้อะ ผมฟังต่อ ผู้หญิงคนนี้ยืนดูนิ่งๆอยู่ สวัสดีครับ โอ้เต็ม เสร็จเต็มสู้ครับ โอ้โหโอ้โหตื่นมาตอนไหนกัน ไม่ตื่นมาตอนไหนกัน With you โอ้ตื่นได้แล้ว โอ้แล้วโดนแหละ ไปไปไป ดีนะผมไม่เข้าไปถึงนะ ไม่งั้นผมตาย โอ้ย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 ขอโทษครับทุกคน
ไปคุยกับรากมะม่วง
อีกแล้วครับทุกคนโอ้โดนซัดไปอีก แค่นี้ผมก็ตายแล้วพี่ต่อยผมซ้ำเฉยเลย เราจะไปกันต่อ ผมว่าผมถนัดแค่ monster ตัวเนี้ยผมไม่ถนัดคนหรอกผมเล่นไม่เก่งนะครับ มันก็ชอบมีคนมาตบผมแบบนี้ น้ำตาจะไหล ใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมไปก็ผมว่าห้ามข้าม น่าจะไม่มีใครอ่ะ โอ้ช่วยด้วยคนมันไม่ค่ะ มา มา มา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  มา ผมคิดอะไรดีแล้วหรอผมจะทำอะไรจ้า ไม่อะไม่รู้เลย ผมจะเล่นเลย ค่ะ ไม่ดู ฮะ พ่อผมจะเล่นเป็นอันนี้ ผมก็ถนัดอันนี้อยู่เหมือนกัน อันนี้ โอ้ยมานี่ก็มาของผม เลยชีวิตเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เฮ้ยอ่ะ ทุกคนเกมมันบั๊กครับ ดูผมไม่ได้เดินเลยแต่มันเดินเอง easy ดิครับคน <laughs> เดินเองทุกคน นี่ขนาดผมไม่ได้จับเมาส์นะดูไม่ได้จับอะไรเลย ยังเดินอีกอ่ะ งั้นเป็นว่าผมต้อง reset แล้วล่ะ อ่ะเล่นได้เฉยเลย ไปเอาต่อเอามันไป พวกน้อง <laughs> เสียงผมก็สบาย เพื่อโดน ทุกคนครับช่วยบอกผมได้ไหมว่าอันนี้มันคืออะไรอ่ะเนี่ย ตรงเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ เนี่ย ผมไม่รู้เลยมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ1 บาท ไม่รู้นะว่ามันทำอะไรได้ ไม่รู้นะ ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ช่วยบอกผมด้วย ยอดคงเหลือ อะไรอ่ะไม่เห็นเลย ต่อยเยอะ แย่ โอ้ ร้อน มันเป็นแบบนี้อีกแล้วครับทุกคน แต่ทุกคนไม่ต้องขี่ ปู ผมว่าจะทำแค่นี้พอโอเคเจอกันใน EP 2เราจะไม่ยอมแพ้ ขอพูดเถอะ แพ้ทุกที มา โว้ เอ๊ะเดี๋ยว ทำไมผมเดินหน้าไม่ได้ เอ้า ผมกดผิด เอาเป็นว่าผมจะพูดมั่วๆนะครับ ไอ้แบบ ดูสิใครจะฟังออกไหมมีใครฟังออกไหมครับผมดูประเทศอะไรไม่รู้ครับ ประเทศไทยก็จะอะไรกันมั่วๆหน่อย เป็นดับเบิลเบอร์เดอ เฮ้ยครับเบอร์เดอเบอร์เดอเบอร์ แล้วก็ ไม่รู้แหละว่าใคร ไม่รู้ว่าผมจะพิมพ์ไปทำไมนะมันผมเริ่มพิมพ์แล้ว แต่ผมโดนฆ่าทุกคนช่วยด้วย โดนไม่น่าโดน ไม่อยากให้ความ เออ ผมไป มา อึบอึบอึบ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ผมโดนไปตอนเลย ทำไมมันเป็นแบบนี้ ได้ เราใครเขาทำ เฮ้ยทำผม จะฆ่าด้วยโอ้มีคนจะฆ่า ทุกคนช่วยแก้ปัญหาหน่อยได้ไหม เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย